ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมารีวิวเจ้า msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่งทรงวิบากนะครับ เอาไว้ขี่ไปนานะครับ โดดเนินได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโดดเนินใหญ่ได้หรือเปล่า เพราะยังไม่ได้ลอง โอเคครับ เดี๋ยวดูสภาพรอบๆก่อน โอเค มาเริ่มที่ชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าเป็นแฮนด์เดิม นะครับ เอ้ยไม่ใช่แฮนด์เดิม ขออภัยครับ เป็นแฮนด์แต่ง แฮนด์แต่ง ยกสูงนะครับ สูงกว่าแฮนด์เดิม น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่สูงกว่าแฮนด์เดิม แล้วก็ โช้คหน้าครับ เป็นโช้คเดิมอยู่ แต่ว่าเซตน้ำมันเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันไม่ให้มันกระแทกนะครับ เพิ่มน้ำมันขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ยางหน้าเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ไซส์ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ หรือว่า สองร้อยห้าสิบ นั่นแหละ ดิสเบรกเดิมนะครับ อืม ผม ส่วนตัวเครื่อง ตัวเครื่อง ยังเป็นตัวเครื่อง standard นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะ เครื่อง สามหมื่น กิโล ก็มีแค่ service เล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนหัวเทียนน้ำมันเครื่องปกตินะครับ มาดู ไฮไลท์ดีกว่า ก็คือโช้คหลัง ช่วงล่าง ไอ swing arm นะครับ โช้คหลังเนี่ย เป็นโช้คแต่งของ msx นะครับ ถ้าให้แนะนำแนะนำใส่ วาย เอส เอส หรือว่า Racing Boy จะดีกว่านะครับ เอาตัวที่มันมีปรับ rebound ได้ยิ่งดีนะครับ มันก็จะ เซ็ตง่ายขี่ง่ายนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ได้ทำมาเพื่อขี่วิบาก แล้วก็ใส่ตัวยกโช้ค เพื่อให้มันสูงขึ้น หรือถ้าใครไม่อยากใส่ตัวยกโช้คก็ น่าจะไปใส่โช้คของ Sonic ได้นะครับ เพราะว่ามัน น่าจะสูงกว่า msx หนึ่ง นิ้วนะครับ เห็นในกลุ่มเขาบอกมานะ ตัวผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลจริงเหมือนกัน แต่ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม swing arm เป็น แทนเป็น swing arm เดิมนะครับ แต่ว่า ยืด สอง นิ้ว นะครับ ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ ผมให้ลงกลึงเขายืดออกมาอีก สอง นิ้ว สังเกตนะครับ มันจะ ยื่นท้ายออกมาอีก นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ช่วงมันยาวขึ้นนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ ก็ ให้ลงกลึงบอกว่า ยืดอาร์มให้หน่อย แล้วก็ มีเคล็ดลับนิดๆก็คือมันจะเป็นเหล็กกล่องใช่ไหมครับ ให้เขาสวม สวมเข้าไปลึกๆหน่อย หรือว่าไอ้แทงเข้าไปเข้าไปข้างในครับ ให้มันลึกๆหน่อยนะครับ เพื่อว่า มันจะได้คงทนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติอันนี้เป็นระยะอาร์มเดิมใช่ไหมครับ แล้วเราบอกให้เขายืดเขาอาจจะสุ สวมเหล็กนะครับ เข้ามาแค่นี้ อย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้ อ่าเนี่ย อันนี้คือระยะที่เขามันแค่สวมแค่นี้ครับ มันทำให้ อาจจะไม่ทนนะครับ แต่อันนี้ก็อยู่ที่เหล็กแล้วอยู่ที่คนเชื่อมด้วยนะครับผม แต่ถ้าแนะนำก็อยากให้ยัดไส้ยาวๆเลยครับ บอกว่ายืดสัก สองนิ้วถึงสามนิ้วนะครับ ให้มันแทงเข้ามาลึกๆเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่อจะให้มันได้ดามครับ อ่า ให้มันได้ดามให้มันแข็งแรงหน่อย นะครับ ส่วนอาร์มแต่งไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าลองแล้วคดเรียบร้อยนะ เพราะมันเป็นอาร์มทางตรงนะครับ มันโดดเนินไม่ได้หรอก <laughs> นี่ครับ ก็ให้สวมเข้าให้สวมเข้ามาลึกๆเท่าที่จะลึกได้นะครับ แล้วก็เชื่อมข้างในเชื่อม ดามดามเหมือนพวกท่อที่มันจะมีแผ่นดามข้างล่าง แต่นี้ไม่ได้ทำนะครับ เหมือนไอ้พวกกันท่อฉีกอะ พวกท่อสูตรอะถ้าเราสังเกตมันจะมีพวกกันตามรอยเชื่อมที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอะ อ่า นั่นแหละ ตัวนั้นก็ได้นะครับผม เบรกก็ยังเป็นเบรกเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนเป็นสายถักเฉยๆนะครับ แต่สายถักกับสายถักบ้านๆนี่แหละ ล้อ เป็นล้อเอสโมโตนะครับผม ขอบสิบสี่ ขนาด อ่า สักครู่นะครับ เก้าสิบทับร้อย ขอบสิบสี่นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ส่วนการใช้งานนะครับ จากที่ไปลองโดดเนินมาก็ถือว่า โอเค โดดได้ขี่สนุกได้นะครับ แต่ว่า เนินใหญ่ๆในสนามแบบเหมือนพวกสนามแข่งอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยลองนะครับ เคยขี่แต่ตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถือว่ายังโดดได้อยู่นะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งอ่ามาต่อ ต่อที่สเตอร์นะครับผมสเตอร์ก็ อยู่ที่เราชอบครับว่าเราจะทดเบอร์อะไร แต่ของผมเนี่ยยังไม่ได้ทดเลย ยังเป็นสิบสี่ สามห้าเนาะ ถ้าทดก็แนะนำสัก สิบห้า สี่สอง หรือสิบสี่ สามแปด ประมาณนี้ก็กำลังพอดีนะครับ ไม่ ไม่กินกำลังเครื่องเกินไปเนาะเดี๋ยวเครื่องจะพังเร็ว สเตอร์หน้าหรือว่าอีก trick หนึ่งก็คือ อ่าเป็นหน้าสิบสามก็ได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำ <laughs> อยากให้เป็นไปเล่นหลังใหญ่ดีกว่า นะครับ เพราะเรื่องของตัวทดตัวตามก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว ดันโซ่นะครับผมดันโซ่ ดันโซ่นะครับ ดันโซ่ยานแต่ก็ ยังไม่ได้ใช้งานครับ โซ่ตึงด้วยเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าเพิ่งขี่ได้แค่วันเดียวเอง นะครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไฟตัวนี้นะครับ หลายคนก็สงสัยติดไหมกระโดดติดครับ <laughs> มันมีรอยนิดนึง ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าเนาะ มีรอยนิดนึงนะครับ แต่ผมก็จะถอดออกแล้วแหละ เพราะว่าผมซื้อหน้า แซด พันมาละ ถ้าเราใส่หน้าหน้า แซด พัน มันก็ระยะคางอะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งเวลาเราโดดอะล้อหน้ามันไม่ถึงหรอก หน้า แซด พัน มันอยู่ประมาณนี้ก็เท่ด้วยนะครับ หรือว่าบางคนก็ข้ามไปใส่หน้ากากวิบากเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมก็ไปใส่หน้า แซด พัน ละกัน เพราะว่ามีมีของรุ่นน้องเขาขายพอดีเนาะ แล้วก็แต่ละคนถามว่าปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาที่เจอผมว่าตอนนี้นะที่ผมไปถามในกลุ่มกันก็มี สองสาม คนที่เหมือนกับผมก็คือตัวนี้ ถ้วยแผงคอครับ ถ้วยแผงคอกับชุดลูกปืน ถ้วยแผงคอชุดแผงคอชุดลูกปืนนะครับ อ่า ถ้ารถมันวิ่งมาหลายหมื่นโลแล้วอะ แล้วทีนี้เราไปโดด เอาไปโดดเนินเนาะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนเขามันก็พังนะครับ <laughs> ถ้วย ถ้วยหรือลูกปืนน่าจะแตก น่าจะลาโลกไปแล้วครับ เพราะว่าเวลาเบรกมันกึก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 เนาะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ขี่ เหมือนทำเอาไว้ขี่แก้ แก้คันเฉยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ รถ ถ้าสงสัยอะไรก็ลองสอบถามได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ อ่า <laughs> เดี๋ยวลองสตาร์ทหน่อย ยังไม่ได้ใส่ปลายท่อนะครับ ปลายท่อถอดไปใส่ อาร์ สาม คันนู้นนะครับ <laughs> ท่อสับกันมั่วเลยรถที่บ้านเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดู อ่าครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามกันใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ